ครับผมพันตำรวจโทวรกรเปลี่ยนบิดา อดีตเคยรับราชการตำรวจ เกษียณไปแล้ว ห้าหกปี งานในหน้าที่หลักคือเป็นงานสืบสวน สืบสวนจับกุมคนร้าย ก็จะเป็นคนมีปฏิภาณในการซักถาม ฟังข้อมูลสรุปข้อมูลนี้ มีความชำนาญด้านนี้ พระขุนแผนบ้านกร่าง สมเด็จพระนเรศวรสร้างสมัยที่ทำศึกสงคราม โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์หรือพระพระนรัตน์ วัดปากแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งมหาเถรคันฉ่องนี่ตามเสด็จท่านมาจากประเทศพม่า ที่ทำบ้านกร่าง ขุนแผนบ้านกร่าง ขึ้นมาก็เพื่อให้ทหารได้พก ในการรบทัพจับศึกเป็นขวัญกำลังใจในการสู้รบ